สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสั่งไฟล์ Free Fire นะครับก็สำหรับใครอยากได้นะก็ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับก็ ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็สำหรับใครที่ขี้เกียจรอเนอะโอเคครับไฟล์ก็จะดูดมาเนี่ยไม่ได้ดูดคมไม่ได้ดูดแรงไม่ได้ดูหาอะไรเลยนะหยอกเล่นโอเคก็จะดูดแบบนี้เลยนะครับผม โอเคก็สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการลงนะครับผมก็จะทิ้งวิธีการลงไว้ หลังคลิปนะครับท้ายคลิปท้ายคลิปหลังคลิปไม่ละ <laughs> โอเคครับก็ฝากติดตามฝากไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าอยากจะทำมันเรื่อยๆนะแต่ผมก็ ไม่อยากจะทำแจกไม่อยากจะทำอะไรพวกนี้ไปเยอะๆแล้วนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรอ่ะไม่มีอนาคตอ่ะ พูดแรงๆเลยแล้วกัน โอเคผมอยากจะทำเป็นแบบพวก cast เกมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับถ้าผมทำก็หวังว่าจะมีคนดูนะครับเพราะว่าขนาดทำแจกขนาดนี้กูยังไม่มีเลยนะครับแม่ง ชีวิต รักยากรักยากจริงๆเหรอผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีวันนี้แหละฝากติดตามฝากไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝาก ซื้อไฟล์ดูดหัวผมด้วยแล้วกันครับจุ๊บๆราคาแค่ไม่กี่บาทเอง ถือว่าเป็นแบบ donate ให้ผมด้วยก็ได้นะครับผม โอเค ก็ช่องทางติดต่อส่วนตัวหรือว่าช่องทางติดต่องานนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีวันนี้ครับบ๊ายบายครับ โอเคครับ ก็เรามาดูวิธีการโหลดไฟล์กันเลยดีกว่าครับ ก็เราโหลดไฟล์จากคอมกันนะครับ แล้วก็ Play Store ครับผม โอเคครับ กดค้นหาครับผม ZArchiver ครับ ZARCHIVER ครับ แม่งกูพูดติดคอเฉยเลย กดติดตั้งมาครับ กดเปิดเลยครับ โอเคครับ กดไปที่ดาวน์โหลดครับผม กดไปที่ดูดหัว 99% zip นะครับผมแยกไฟล์ไปที่ archive name ใช่ป่ะ เออ น่าจะใช่ครับ กดไปครับ กดเข้าไปครับ กด com DTS Free Fire ครับ จุดๆครับ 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 จนกว่าจะเจอ Android ครับ Data ครับผม กดวางได้เลยครับ มุมขวาล่างครับผม กดนำไปใช้กับไฟล์ทั้งหมดครับ กดแทนที่ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับฝากกดติดตามด้วย อยู่ๆลิ้นกูก็พันเป็นไรวะ บ๊ายบายครับ